กับได้เนี่ยได้กะ อึ๊บ ลุก ลุกเออ โอ้ลุกยกขาไว้ เขามีน้องด้วยนี่เอ้ยนี่แก๊งอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย สวนอาตอมครับผม <laughs> เอายับเป็ดครับ เดี๋ยวจะลองเลี้ยงเป็ดขายเขาฮะเผื่อไปได้ดีเหลืองัวครับผม งัวขี้ข้านเกี่ยวหญ้าครับผม ตอนนี้เรามาอยู่ที่เชียงคำนะครับผมไปเอาวัวนะครับจะไปส่งให้ลูกค้านะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งเมื่อกี้เพิ่งไปขายของที่งานส้มโอมานะครับผม เออไม่ใช่งานส้มโอ <laughs> งานชนเผ่าของตัวเองมา ตอนนี้ก็ไปเอาวัวผมวันนี้เหนื่อยมากทำสองงานเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าวันนี้วัวจะสวยไหมครับผมไป สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับผม โอ้ฟาร์มเขาใหญ่มากดูโอ้โหสุดยอดเลย <laughs> ฟาร์มใหญ่เอ้ยเขามีน้องด้วยนี่เอ้ยนี่แก๊งอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย สุดยอดนะครับผมดู ดูกว้างมาก เราไปดูเราไปเลือกดูครับเราจะเอาตัวไหน <laughs> เขาไม่ได้จับมาไว้นะครับผม ตายละงานหยาบอีกแล้ว เหนื่อยแน่นอนวันนี้ <laughs> เดี๋ยวขอไปดูวัวก่อนนะครับผม
มามาต้อนรับนะคะ
นี่
นี่นะคะเราจะเอาตัวนี้
ตัวนี้นะครับ
นี่เดินมาแล้ว
รวมๆแล้วก็สวยอยู่นะครับ กำได้เนี่ยได้กะ วัวจะติดด่างหน่อยนะครับ นี่ตัวนี้เดินวนเลย มันได้แม่มันมานะ
นี่ สวยไหมจ๊ะ
ตามดีต้องวัวตามดีเลยพอมันได้รับตามได้รับเนี่ย
วัวไม่ได้หลับ
<laughs>
<laughs> ดูตานะคะ ดูตา <laughs>
นี่นะครับเราจะให้เจ้าของวัวไปยับงัวนะครับผม เอายับเอาหัวมานะ
อืม
มันแน่น ไอ้กล้องมันดึงเลยนะ เออ ไป
ก็ น่ากลัว
เอาเอาออก
ไอ้เมย์มันหลอกไว้บนเนี่ย
มันเคยได้มากมันจะกลัว มามา
เฮ้ย
มาเปลี่ยนอยู่แล้วมา
อ๋อมันกลัว
เออ เป็นดับมือ เฮ้ย
อ๋อ
รถ
ยกเอ้ย
โอ้รถ
ยกขาบ่ เกี่ยวข้องกันนะ
ไอ้ทุกคนมัน เออ มามา
เอ้ย
ได้แต่นะ
บาย อืม
มันใจดื้อมันกลัวมันนะ
บาย
ว่าแต่นี่ เดี๋ยวนั้น
มันใจดื้อเนาะ มันบ่เคยเจือก เอ้ยมา เออ
วิธีการมัด
ไปอยู่บ้านใหม่ บ่งอม งอมแล้วนะไปอยู่บนดอยบ่
เอาไปเลี้ยงก็เอาไปขาย
นี่มันเอาไปเลี้ยงขายนะครับ เลี้ยงรอมันเดิมใหญ่ขาย ต้องหา
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังมาส่งซอย มาซื้อ เป็ดนะคะ ดูวัวที่ฟาร์มเขาแบบตัวใหญ่มากเลย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะดูตัวอ้วนมาก สวัสดี สวัสดีจ้า ดูจ้าวัวเขาแบบตัวใหญ่มาก แบบ แต่ไม่ได้มาส่งที่นี่นะจ๊ะวันนี้เราจะมาซื้อ เป็ดค่ะ อันนี้ หมา ว้ายจ้าเอ๋จะกัดไหมเนี่ย แล้วก็อันนี้เป็นพวก ไก่งวงแล้วก็เป็ดนะคะ
ผู้ไทยเลยนะ
ดูบรรยากาศ
ผู้มันไงเลยนะ
สวยมาก
ไอ้นะ แป้งนะครับ
เนี่ย เอาปลาเดี๋ยวเหมือนไทยนะแม่นั่นน่ะ
นี่ครับ วันนี้เราอยู่ที่สวน
ไทยเป็นละรอดนั่นแหละฮะ
สวนไอ้ต้อมครับผม <laughs> มายับเป็ดครับ เดี๋ยวจะลองเลี้ยงเป็ดขายพอครับเผื่อไปได้ดีเหลืองัวครับผม งัวขี้ข้านเกี่ยวหญ้าครับผม
อันนี้
อันนี้เอามาส่งให้ลูกค้าแม่ข้าวต้มเนี่ย
อ๋อ
บรรยากาศสวยมาก
เป็ดไทยนะครับผม นี่ครับ เอาไปปล่อยบนป่าบนดอยนะครับผม พอแล้วมันจะอยู่ได้ก่อนนี่ <laughs> เดี๋ยวลองเอาไปเลี้ยงสักสิบตัวถ้ามันอยู่ได้เดี๋ยวจะมาซื้อให้มา <laughs> นี่ครับเจ้าของครับ มีสระน้ำด้วยนะครับ ไปส้มเร็ว มาไปซื้อเป็ด
อันนี้ส่งน้องถึงบ้านแล้วครับ นี่เป็นคือตรงไหนนี่เป็นเนี่ย
อันนี้เป็นเป็ดไข่ครับ
เอาไอ้ฝางไฟน่ะ
เอาอะ
ไฟสวนน่ะ
ตัวร้อยห้าสิบนะ
ก็ซื้อมาแต่แล้วผมก็ได้กินเลยถ้าเสียแล้วนะ
มาครบเลย
มาเขาหายไปก็มี งูคู่งูคู่
ฮะ
มี
คู่เอาไหมวะ
แม่พ่อจะมันปวดโอ้โหอะไร
มึงพ่อจะได้
โอ้ยมันวะใจ
ฮะมึงพ่อจะได้เป็นพ่อ
ติงมันได้ครับ
โอ้ยมันอยู่
โอ้โหกูว่าจะไปกินเปียนะ
เออไม่ใจหรอ
ได้ เอาแห้วลง เอาไปอยู่กับหมูกัน
ลูกก็เอาไปอยู่ที่มูวันนี้มันวันเสีย
ได้ เอาลงอ่ะ
วันนี้มันวันเสีย
เออมา
ลูกก็ไปอยู่ที่มู
โดดลงมาลูกโดดลงมามา มา
มา
ตัวต้องพูดเลย
อุ้มมันลงอ่ะไอ้ฝางอุ้มมันเหรอ
เอาเฮ้ย
โอ้ย
วันนี้กันก็ได้ เดี๋ยวมันอยู่กับโค้ดเนาะ
ไอ้ตัวนี้มัน
ไม่ต้องไปให้อยู่กับหมูนี่ละมันอยู่กับโค้ดนี่ไปโค้ดนี่ฮะ
เดี๋ยวที่บ้านก็จะ
มัดจำมาแล้วปันหนึ่ง
ว้าว
เอ๊ะ
อย่าเหยียบเป็ดนะ
เฮ้ย
อย่านะเป็ดนะ นี่ ทำตัวได้สองปัญหา ไปหมด
มาเนี่ยไป
ไป
ไป ไป
จะขายไม่ได้แฮม
ไป
ไป
มันกุ้นไอ้ตัวนี้นะมันบุกเคยเจือกนะมันบุกเคยโดนมัด
ไปส้มเส้ส้มเส้ ส้มเส้ไปไปไป ไปหาส้มไปไปส้มเส้ไป เอ้ส้มเส้ไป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 เร็ว
ตึงเสียไปได้ปากกล้าตึงมัน
เพ่เพ่อะ
ไม่ได้ขึ้นรถแม่มึงกัน
เออ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ส่งวัวเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับบ้านแล้วค่ะ
ลืมเหล็กครับผมเอา
แต่ตอนนี้กำลังจะโค้งรถไปเอาเหล็กนะคะ เจอกันที่บ้านนะคะ บ๊ายบาย
ไก่ว่าไหน
อ่านี่มันมีตัวผู้แต่ว่า
เออมันจะเป็นตัวแม่มันครับ
มันห้องใครเลยกัน
แล้วก็เดี๋ยวอันตัวผู้เนี่ยมันมันใส่ มันมีตัวผู้แล้วมันอยากได้มือ
มันจะอันนี้มันจะมีไข่ทำไข่
มันเนาะ มันเหมือนกับไก่ไข่นี่มัน
แม่นแม่นครับ
ต้องไปผสมถ้าผสมพันธุ์มันเหมือน
มันก็จะมีลูกถ้าบอกผสมมันก็จะมีไข่ ขายแล้วนะครับผม ขายเก็บมาครับขายนี่
สอนทำ
ไก่อะไรไม่แกงรู้เลย เลี้ยงแกน